ขอบคุณจ้าที่เข้ามา ยับมามอมออีกแลเจ้าอยู่ไก่โพดเอออันนะ แหน่มันบอกก่อขอบคุณได้หลาย น้องๆทุกคน ยายนงขอขอบคุณเด้ออยู่ในใต้น้ำบ่เห็น สำหรับคนที่เข้ามาคนแรก มาให้กับ ขอบคุณได้หลาย น้องๆทุกคน ยายนงขอขอบคุณเด้อ บ่ได้ใส่แว่นตาก็บ่เห็นเลย เอาเงียให้ป่าจ้า เอา จ้า ช่วยงาน เอ ไอ ก็ลำบากลำบน อัน เอ ไอ ดึงไปเออโอ้ย มีกำลังวังชาปะนั้นบ่ ก็อีก อืม วันนี้มาไล่เอานาทีเพิ่มแด่พี่น้อง มันบ่ไล่ ปลาตัวใหญ่ๆ เอาลำให้ปลาวันนี้จ้า ว่าสิถ่ายป่าบรรยากาศป่าให้เบิ่ง มันชอบบีดเอามีแต่ตัวน้อยๆตัวใหญ่บ่ติดบ่ติดเบ็ด ให้กำลังใจเด้อเพี้ยนเพี้ยนทุกคน ใครจะเป็นคนแรกของ วันนี้จ้ายินดีต้อนรับจ้า ทำหัวทำสวนนี่แหละจ้า ผมใจได้เห็ดเกษตรก็ได้ ทำหัวทำสวนมาตั้งแต่ปิดให้ลูกมาเห็ด แผ่ให้เห็ดกระท่อมให้กลางวางก็สิดีแล้วเข้ากับบ่เห็ดให้จักเหีย ก็ ประมาณจักเวลาเขาได้บ่ได้เบิ่งฮอดเวลา เวลาขึ้นไรก็ได้ ยายนงก็บ่ยักเห็นหงปานได้ตานะ ริ้ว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 ใส่พวก เสื้อแซงตาพี่น้อง อันบ่ซอดเข้ามา บ่ฮึกเหีย บ่เข้าเหีย เออฮึกแล้วปะเนี่ย ก็ ดึง กะบ่อปลา ทำให้ปาก ก็จบลงแค่นี้เพียงว่าสวัสดีจ้าทุกท่านทุกคนท่านผู้ชม ขอบคุณจ้าที่เข้ามา ยายนงก็บ่ยักเห็นหงปานได้ตานะ ริ้ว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 ใส่พวก เสื้อแซงตาพี่น้อง อันบนท่านที่เข้ามารับชม ชมปลามาชมปลาไปด้วยกัน ซื้อหลอกหำกะหำยักแกพี่น้องบ่อ่อน แต่ปลามันก็กินได้เบิดทุกอย่าง บ่มีให้เป็นเจ้านายก็สำบายบาทหนึ่ง มันบ่คือคว้าเงินบนอากาศเลย บรรยากาศสบายสบาย ยินดีเข้าไปพร้อมทำงาน เอ ไอ ไปพร้อม เลี้ยงผิดเลี้ยงฮึกก็แล้วแต่มันสิเป็นไป หลบแดดหลบฝนได้สบาย นั่งไล่สดอนาคตวันข้างหน้า ท่านที่เข้ามารับชม ชมปท่านที่เข้ามารับชม สมปะ
ได้แล้วแล้วบ่ ไปซื้อสามสี่ปอก
เป็นคนบ้านๆเด้อใหญ่นงนะ เป็นคนไม่มีความรู้อะไรเลย อันนี้มีคนเป็นเจ้านายเฮาก็เลยมันก็ลำบากอยู่ จะสำเร็จไม่สำเร็จอยู่ช่องสวนแม่นงนาฏ ไล่กับคุณเคยเข้ามาแล้วล่ะเนาะพี่น้องเพี้ยนเพี้ยนทุกคน เออสำหรับคนใหม่ ที่เข้ามา สู้ๆกันไปเนาะเนาะพี่น้องเพี้ยนเพี้ยนสู่ช่องสวนแม่นงนาฏ ไล่กับคุณเคยเข้ามาแล้วล่ะเนาะพี่น้องเพี้ยนเพี้ยนทุกคน มีหัวอาหารกระเซ็นปลาตะเพียนนั่นนี่บ่มี ก็เลยบ่เห็น เออสำหรับคนใหม่ ที่เข้ามา สู้ๆกันไปเนาะเนาะพี่น้องเพี้ยนเพี้ยน ก็เลยไปตามพระเสพระทราบ คนบ้านนอกบ้านป่านี่แหละ คน เออสำหรับคนใหม่ ที่เข้ามา สู้ๆกันไปเนาะเนาะพี่น้องเพี้ยนเพี้ยน
แห้งบ่เป็นเนาะ
พอจบลงแค่นี้เพียงว่าสวัสดีจ้าทุกท่านทุกคนท่านผู้ชมมือแล้วตั้งแต่ออกจากวัดมา ไล่สดอยู่วัดก็บ่ได้ ติดแดงจึ้งครึ่งพี่น้องก็มือแล้วตั้งแต่ออกจากวัดมา ไล่สดอยู่วัดก็บ่ได้ ติดแดงจึ้งครึ่งพี่น้องก็มาให้กำลังใจกันเด้อเพี้ยนเพี้ยนทุกคน มาชมป่าไปด้วยกัน ทุกวันทุกวัน ก็อยู่ในใต้น้ำบ่เห็น สำหรับคนที่เข้ามาคนแรก มาให้กับ ได้มือแล้วบ่ได้เอาเงี้ยให้ป่า วันนี้ก็เอาเงี้ยให้ป่าอีกจ้าสวัสดีเพี้ยนเพี้ยนทุกคน ปะบ่อปลา ทำให้ปลาไก่เอ้ยเมื่อใดเจ้าจึงเบิ่งค่อยจะเขียเนาะ เมื่อใดค่อยจะเป็นวันนั้น บรรยากาศสบายสบาย ยินดีเข้าสู่ ดีๆก็เอาเจาะลงมาเบิดหมดก็ได้ ได้ใส่แว่นตาก็บ่เห็นเลย เอาเงี้ยให้ป่าจ้า เอา หลบแดดหลบ